CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับเพนที eFootball by ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ10 แผนเทคนิค Out Wide ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้ครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 15 มิถุนายน 2568 นะครับมีคนขอเข้ามาครับอยากได้แผนเทคนิค Out Wide นะครับพี่น้อง ผมก็ได้รวบรวมทั้ง 10 แผนนี้นะครับมาฝากพวกเราในวันนี้คลิปนี้ขอสัก100ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบายบายจารย์ต้อง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจารย์ต้องมีเพจให้พวกเราติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้องโอเคครับไปดู แผน Out Wide ที่มีอยู่ในสัปดาห์นี้นะครับบอกเลยแผนใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะครับมาดูแผนหลัง3ตรงนี้นะครับโคตรสวยพี่น้อง Out Wide จัดๆครับเหมาะมากเปิดมงกิมมิ่งครับหลาแผน 4320ก็ไปที่ตสโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เป็นครับ โอเคสิตัวแรกครับที่เอเชียชูเนีย ตามหานะครับเจลีก2ข้างล่างสุดครับสโมสรเลโซคูมาโมโตกับหลักแผน 4320 กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 3331 ครับหลัง 3 หน้าเดียวนะครับปีกสองข้างเทคนิคหลักเป็นเอาไว้หลักแผน 4320 สโมสรโลโซคูมาโมโตครับมาดูหลัง 3 หน้า 3 ที่เป็นหน้าต่ำนะครับแผนนี้หลายคนชอบใช้เลยเทคนิคหลักก็เอาไว้แล้วก็ระบอลเคาน์เตอร์ครับหลักแผน 1 15 13ก็ไปที่แต่สโมสรไปทีมสติ้ง ไปที่ไปถึงครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับลีกโปรตุเกสครับ เลื่อนหาครับพี่น้อง สโมสรสปอร์ติ้งซีพีหลักแผน1 15 13ก็ดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 3133นะครับหลัง 3 ตรงนี้นะครับพี่น้องแล้วก็ หน้า 3 ก็กลางรับฝั่งซ้ายสเตอร์ฟิลฝั่งขวานะครับแบบนี้นะครับ เป็นแผนหลัง 3 ที่คนชอบใช้เยอะเลยเทคนิคหลักเป็นเอาวาแล้วก็รางวัลเคาน์เตอร์ครับหลาแผน1 15 13สโมสรสปอร์ติ้งซีพีครับ ไปดูแผนนี้ครับเข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้นะครับกลางดันสูงพี่น้องเทคนิคหลักเป็นเอาวาและแผน327ก็ไปที่สโมสรเบททีมซิติ้ง ไปที่เบททีมครับ สามตัวแรกครับเลือกที่นอร์ทแอนด์เซ็นทรัลอเมริกา ตามหา USL แชมเปี้ยนชิพครับ ก็เลือกที่สโมสรนี้นะครับลาแผน 327 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation นี้นะครับ 4231 พี่น้องหลัง 4 สเตฟิล2ตัวนะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้ลาแผน 327 ครับไปดูตัวนี้ครับกลางลูก 2 ตัวฝั่งซ้ายกลางรับฝั่งขวาสเตฟิล อีกแผนหนึ่งที่เป็นหลัง 3และคุณชอบใช้นะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้แล้วก็ลงบอลหลักแผน 1 11 9ก็ไปที่ทัศโมสรเบทีมสติง ไปที่บริตครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่เทวีปยุโรป ตามหานะครับซีรีส์บิกติครับ ก็เลื่อนหาครับสโมสรนี้นะครับ UC ซัมดูเดีย ลาดแผน 1 11 9 กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 3241 ครับ หลัง 3 กลางลูก 2 ตัวหน้าเดียวนะครับฝั่งซ้ายกลางรับฝั่งขวาเป็นสเตฟิล ติกหลักเป็นเอาไว้แล้วก็ลงบอลครับลาแผน 1 11 9 สโมสร UC ซัมดูเรียครับ รูปแผนนี้ครับนี่ถ้าใครต้องการ 4123 แผนนี้ครับพี่น้องแล้วก็ยืน เบ้ซ้ายด้วยนะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้แล้วก็ quick counter จ้าๆครับลาแผน 18 40ไปที่ทสโมสรเบททีมสติง ไปที่บริตครับ โอเคสิตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหาครับเนชั่นแนล เลื่อนหาครับพี่น้อง ทีมชาตินี้นะครับ เลื่อนหาทีมชาติที่ 40 ครับนี่มาเลเซียลาแผน 18 40 กดดันไปแบ็กกลับดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 4213 ครับหลัง 4 หน้า 3 กลางลุกตรงนี้ 1 ตัวฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิลถ้าจะได้ 4123 ก็เปลี่ยนจากเซนเตอร์ฟิลเป็นกลางลุกนะครับก็จะเป็น 4123 ที่หลักเป็นเอาไว้แล้วก็ quick counter ล่ะแผน 18 40 ทีมชาติมาเลเซียครับไปดู 4-3 พี่น้องเอาไว้จะจานนะครับแผนนี้ ผมลองเล่นแล้วโคตรติดใจเลยนะครับหลาแผน 23 16ก็ไปที่สโมสรเบททีมสติง ไปที่บริตครับ โอเคส่วนตัวแรกครับเลือกที่ทีมเซาท์อเมริกา ตามหาลีกบราซิล ข้างล่างนะครับ สโมสรที่ 16 ครับตรงนี้ลาแผน 23 16 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 4-3 นะครับ หลัง 4 หน้า 3 นะครับตรงนี้เป็น ตรงนี้นะครับเป็นหน้าต่ำปีกซ้ายสูง CF แล้วก็กลาง 3 ตัวมีกลางรับด้วยพี่น้องที่เราเป็นเอาไว้ครับแผน 23 16ครับไปดู 4-3-1-2 นะครับที่มีการรับตัวเอาไว้จะจ๋าแผน 258ก็ไปที่ทัศโมสรเบททีมสติง ไปที่บริตครับ สองตัวแรกครับวิธีทีวีเซาท์อเมริกา ตามหาลีกอาร์เจนตินา เลื่อนหาครับทีมนี้นะครับลาแผน 258 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-3-1-2 ครับทั้ง 4 หน้าคู่กลางรับ 1 ตัวพี่น้อง แล้วก็เป็นกลางเรียงกันพี่น้องเทคนิคหลักเป็นเอาไว้แผน 258 ครับจัดไป ดูตัวนี้ครับหน้าต่ำ1ตัวนะครับเป็น formation ที่หลายคนชอบใช้เลย Out Wide จ๋าๆครับหลักแผน 1 12 10คือที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทีวียุโรป ตามหานะครับลีกสเปน เลื่อนหาครับพี่น้อง เลือกที่สโมสร ตรงนี้นะครับสโมสรที่ 10 ครับโอเคหลักแผน 1 12 10 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 4-2-3-1 ครับหลัง 4 กลางรับ 2 แล้วก็เป็นหน้าต่ำพี่น้องเทคนิคเราเป็นเอาไวหลักแผน 1 12 10 ครับไปดู3 3นะครับปีกทางเหมาะมากเปิดมงเกมมิ่งกลางทางกลางเรียงเป็นหน้ากระดานเทคนิคหลักเป็นเอาไวและแผน 3 4 2ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ สามตัวแรกครับเลือกที่นอร์ทแอนด์เซ็นทรัลอเมริกา ตามหาเนชั่นแนล ก็เลือกที่ทีมชาติอเมริกาและแผน 3 4 2 ก็ดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 4-3-3 ครับหลัง 4 กลางทางพี่น้องปีกทางอีกตั้งหากเหมาะมากนะครับเปิดโมงเกมมิ่งแผนนี้ก็เป็นแผนอมตะอีกแผนหนึ่งเลยนะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้ลาดแผน 3-4-2 ทีมชาติอเมริกาครับไปดูหลัง 3 หน้า 3 ที่ดีเลยนะครับเป็น กลางเรียงกันไปดูว่ามันยืนแปลกขนาดไหนครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็นเอาไว้นะครับลาดแผน 5-1-2 ไปที่สโมสรเบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ หาทุแรกครับเลือกที่ทวีปแอฟริกา ตามหาเนชั่นแนล เลือกที่ทีมชาติแอลจีเรียครับหลักแผน 5-1-2 กดดันไปแบ็กกลับ ดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 3-4-3 นะครับดูครับหลัง 3 แล้วก็จะเป็นหน้า 3 สองข้างเป็นหน้าต่ำนะครับกลางเรียงกันพี่น้องเทคนิคเราเป็นเอาไวและแผน 5-1-2 ทีมชาติแอลจีเรียครับ มาดูตัวนี้ครับมาใหม่มาพี่น้องหลัง 5 กลางรับ 1 ฝั่งซ้ายสเตฟิลหน้าเดียวเทคนิคเราเป็นเอาไวและแผน 4-8-3 ก็ไปที่เทสโมสรเบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ สีตัวแรกครับไปที่เอเชียเอเชีย ตามหานะครับเนชั่นแนล ก็เลือกที่ทีมชาติอุซเบกิสถานนะครับหน้าแผน 4-8-3 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5-1-3-1 ครับหลัง 5 แล้วก็จะเป็นกลางรับ 1 ฝั่งขวาฝั่งซ้ายสเตฟิลด์นะครับ ปีกสองข้างหน้าเดียวเทคนิคเราเป็นเอาไวและแผน 4-8-3 ทีมชาติอุซเบกิสถานครับ ไปดู 4-4-2 กันบ้างครับที่มีหน้าต่ำ1ตัวฝั่งขวาพี่น้องที่ติดหลักเป็นเอาไว้นะครับลาแผน 4-8-8 ก็ไปที่เทสโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ สีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับ National แล้วก็เลือกที่ทีมชาติที่ 8 นะครับเกาหลีใต้รหัสแผน 488 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-4-2 ครับทั้ง4 center field 2ตัวหน้าคู่ ตัวนี้เป็นหน้าต่ำนะครับที่หลักเป็นเอาวายและแผน 488 ทีมชาติเกาหลีใต้ครับมาดูตัวนี้ครับมาใหม่เหมือนกันหลัง 5 กลางจะเป็น center field คู่ปีก2ข้างหน้าจะเป็นหน้าต่ำแต่กลางจะดันขึ้นสูงนะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้นะครับหลักแผน 1 17 40 กูไปที่สโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทีมยุโรป ตามหานะครับ National เลื่อนหาครับ ทีมนี้ครับ40นะครับโอเคเลื่อนหาครับข้างล่างเลย นี่อันดอร่านะครับหลักแผน1 17 40กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 5 4 1ครับหลัง 5 หน้าต่ำนะครับสองข้างนี้จะเป็น center field ที่หลังเป็นเอาไว้ครับหลักแผน1 17 40ครับไปดูการรุก 2 ตัวพี่น้องที่จริงมันจะกด default มาจะเป็น center field 4 ตัวนะครับ มาใหม่มาครับเอาไว้จะจ้าหลักแผน1 17 29ก็ไปที่สโมสร โอเคครับ best team setting ไปที่ best ครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหาครับ National เลื่อนหาครับพี่น้อง เลื่อนหานะครับ ทีมชาติที่ 29 นะครับ ปึ๊บปึ๊บโอเคตรงนี้นะครับหลักแผน1 17 29กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 5 4 1ครับ นะครับกลาง 2 ตัวนี้ 3 4 ตัวเลยสเตอร์เป็น center field นะครับแต่สามารถเปลี่ยนเป็นกลางรุกได้ทั้ง 2 ตัวนะครับเอาไว้จะจ่ายพี่น้องหลักแผน1 17 29กราบจัดไป ไปดู หน้า 3 มีปีกต่ำทั้งปีกสูงกลางรับ 2 ตัว ซึ่งเป็นแผนเดียวที่มีกลางรับ 2 ตัวนะครับซึ่งเหมาะมากสำหรับสายหลัง 3พี่น้องไปลองเล่นดูนะครับ เทคนิคหลักเป็นเอาไว้แผน 484 ไปที่สโมสรไปทีม setting ไปที่ best team ครับ สีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหาครับ National เลือกที่ทีมชาติ China ครับจีนนะครับพี่น้องหลักแผน 484 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 3 2 2 3 นะครับหลัง 3 กลางรับ 2 ตัวเลยพี่น้องนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ปีกสูงทั้งปีกต่ำแผนนี้เหมาะมากเปิดมงเกมมิ่งเอาไว้จะจ๋าหลักแผน 484 ทีมชาติจีน China ครับ ไปดูคล้ายๆกับทีมชาติเกาหลีใต้เลยแต่ฝั่งซ้ายจะเป็นหน้าต่ำ ถ้าเป็นเกาหลีใต้จะเป็นฝั่งขวานะครับเทคนิคเอาไว้ครับหลักแผน 277ก็ไปที่สโมสร best team setting ไปที่ best ครับ สตัวแรกครับเลือกที่ทีมเซาท์อเมริกา ตามหานะครับพี่น้องเลือกที่เนชั่นแนลครับ เลือกที่ทีมชาติที่ 7 ครับปารากวัยละแผน 277 กดดันไปแบ็กกลับดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 4-4-2 ครับ หลัง 4 กลางรับการเซนเตอร์ฟิล2ตัวโอเคครับหน้าคู่ฝั่งซ้ายเป็นหน้าต่ำที่หลักเป็น Out Wide ครับหลักแผน 277 ทีมชาติปารากวัยครับพี่น้อง ไปดู 4-2-1-3 นะครับ กลางรับ 1 ตัวฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิลนะครับเทคนิคหลักเป็น Out Wide แล้วก็ quick counter หลักแผน 1 17 22ก็ไปที่ทัศโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่บิดครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทีมยุโรป ตามหาครับเนชั่นแนล เลื่อนหานะครับพี่น้อง เลือกที่ทีมชาติยูเครนละแผน 1 17 22 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-2-1-3 ครับหลัง 4 หน้า 3 ครับ ตรงนี้กลางรับฝั่งซ้ายเป็นเซนเตอร์ฟิลด์ครับเทคนิคหลักเป็น Out Wide แล้วก็ quick counter ลาแผน 1 17 22 ทีมชาติยูเครนครับไปดูตรงนี้ครับกลางรุก 2 ตัวไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเลยเทคนิคหลักเป็น Out Wide ครับลาแผน 18 19ไปที่ทัตโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคสิตัวแรกครับเลือกที่เอเชียเชียเนี่ย ตามหาครับเนชั่นแนล ก่อนเลื่อนหาครับทีมชาติที่ 19 อินเดียนะครับลาแผน 18 19 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-1-4-1 ครับกลางรุก 2 ตัวพี่น้องไม่ต้องแต่งอะไรเลยเทคนิคหลักเป็นเอาวาและแผน 18 19 ทีมชาติอินเดียครับไปดูแผนนี้นะครับนี่แผนนี้ 4-2-3-1 ที่ยืนดีเลยครับกลางดันสูงเทคนิคหลักเป็นเอาไวและแผน 18 14ไปที่ธนโมสรเป็นทีมซิติ้ง ไปทีมไปทีมครับ สีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียชูเนีย ตามหานะครับ FC Champion Elite ครับ เลื่อนหาครับพี่น้องเลือกที่ ทีมนี้นะครับเอาละยานลายแผน 46 14 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-2-3-1 ครับกลาง 2 ตัวแล้วก็ปีก 2 ข้างหน้าเดียวนะครับที่หลักเป็นเอาไว้นะครับลายแผน18 4 6 14สโมสรเอาละยาน SC ครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 10 แผนเทคนิคเอาไว้ ประจำสัปดาห์นี้แบบไม่ต้องแต่งแผนอะไรเลยนะครับแต่ใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับพี่น้อยอยากได้นักเตะแบบไหนหรืออยากแบบอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Y เพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคครับสำหรับคลิปก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องเจนต้องเป็นบายด้วยครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ